เจ้านายญี่ปุ่นที่ผมเคยร่วมงานด้วยเป็นยังไง รอบนี้มาแอบเมาส์มอยเนาะเจ้านายต่างชาติบ้าง หลายครั้งหลายหนเราพูดแต่เจ้านายคนไทยเนาะจริงๆแล้วผมเองก็ทำกับบริษัทข้ามชาติมาหลากหลายมากนะครับ ตั้งแต่ บริษัทญี่ปุ่นเนาะบริษัทออสเตรเลียเนาะส่วนท้ายๆมาก็อยู่บริษัทคนไทย แต่ว่าก็ได้มีโอกาสทำงานกับคนต่างชาติเยอะ ผมว่าก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายลักษณะ แต่ก็ไม่ได้เหมารวมว่าคนทั้งประเทศชาติของเขาเป็นอย่างนั้นนะ เอาเฉพาะคนที่ผมเคยร่วมงานด้วยครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อย่างข้อดีนะครับของนายญี่ปุ่นนะครับ เรื่องความตรงต่อเวลา เรื่องนี้เป๊ะมากครับ เพราะสไตล์บริษัทญี่ปุ่นครับ เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งผมว่าข้อดีข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันก็ส่งผ่าน DNA ตรงนั้นมาอยู่ในตัวผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นมาเป็น 10 กว่าปีเกือบ20 ปีแล้ว แต่เราก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวเรื่องความตรงต่อเวลา อันนี้ก็ขอบคุณความตรงต่อเวลาที่เขา สร้างเรามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก เรื่องที่2ครับ ความเป๊ะในเรื่องของมาตรฐานในการทำงาน คนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเป๊ะในเรื่องของความมาตรฐาน ทุกอย่างจะต้องเป๊ะ เวลาเรียงนั่งร้านเนาะเขาจะไม่ให้มีความเอียงๆเลยนะ เขาก็จะจับมาตั้งให้มันตรงๆ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะเวลาที่เรามาทำงานนะครับ เราก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมาตรฐานที่ถูกต้อง ไม่เขาเรียกว่าไม่ย่อหย่อน แล้วก็ไม่หละหลวม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยสำหรับเจ้าของกิจการหลายคนที่เน้นเรื่องมาตรฐานเนี่ยคนที่เป็นลูกค้าก็จะมีความสบายใจได้แน่นอนครับตรงนี้นะครับ แน่นอนมีข้อดีก็อาจจะมีข้อเสียเล็กๆอยู่เหมือนกัน เอาเรื่องแรกก่อน ผมว่าวันนี้ความขี้โวยวายอ่ะความขี้โวยวายเนี่ยก็ ไม่ใช่น้อยเนาะเขาก็จะมีการแสดงออกทั้งหน้าตาอาการอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่งานน่ะมันไม่เสร็จตรงตามเวลาเนี่ยโอ้โหเนี่ยออกอาการเลยครับ ออกอาการผมว่าเรื่องนี้ ถ้าเราเป็นหัวหน้าเนาะเราเองอาจจะต้อง control นิดหนึ่งเพราะถ้าเราออกอาการเยอะโวยวายเยอะ มันจะสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีให้กับ ในสถานที่ทำงานไอ้นี้ผมว่าเป็นข้อเสียที่ผมรู้สึกผมไม่โอเคนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ การให้เกียรติครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ผมสังเกตนะครับว่าวันนี้คนที่เป็นหัวหน้าหลายคนที่ผมเคยสัมผัสด้วยนะครับ เวลาที่ เขาคุยกับคนที่อยู่สูงกว่าเขาอะครับ อย่างเช่น คนที่เป็นลูกค้าหรือว่านายเนี่ย การให้เกียรติหรือคำว่า respect สูงมากๆเลยอะเวลาโค้งเนี่ยโค้งจนหัวเนี่ยจะแทบไปติดกับพื้นอยู่แล้ว แต่เวลาคุยกับลูกน้องเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยพอเป็นลูกน้องการให้เกียรติแบบก็น้อยเช่นเดียวกัน ผมเลยรู้สึกว่าวันนี้มันอาจจะไม่แมทช์กับสไตล์แบบไทยๆอย่างเรา หรือว่าสไตล์แบบที่ผมสอนนะวันนี้ผมว่า คนทุกคนมีศักดิ์ศรีของค่าของความเป็นคนเท่ากัน ไม่ว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหน คุณเป็นหัวหน้า เขาเป็นลูกน้อง หรือว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน ผมว่าการให้เกียรติหรือคำว่า respect เราอย่าแบ่งแยกครับ ข้างบนลูกค้าเราก็ดูแลดี ลูกน้องเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วย พี่ว่าจริงไหมจากที่เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่ได้เหมารวมทั้งประเทศชาติเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ผมเคยเจอครับ หรือว่าพี่ๆได้เคยเจอหัวหน้าที่เป็นคนต่างชาติเป็นแบบไหน ฝากคอมเมนต์ใต้เมนต์กันมานะครับ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าสิ่งที่ผมพบเจอ พี่เคยพบเจอเหมือนกันหรือเปล่า จะได้เป็นการ confirm ครับ สวัสดีครับ